สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะเดี๋ยวเราเจียวน้ำมันนะเอ้ยเราเจียวไข่ไข่เจียวนะคะพี่น้อง ใส่เราใส่น้ำมันน้ำมันหมู เหยาะน้ำมันลงไปให้ร้อน ควรจังเลย แล้วน้ำมันร้อนเดี๋ยวจะไข่ลงนะคะพี่น้อง เจียวไข่ไข่เจียว ทอดไข่ไข่ทอด ไข่ทอดเรา วันนี้จะมาทอดไข่ ทอดไข่ที่บ้านเรียกว่าทอดไข่ คนทั่วไปจะเรียกว่าเจียวไข่ไข่เจียว ใส่หอมใส่กระเทียม ใส่ รสดีน้ำปลา น้ำมันร้อนก็ เทน้ำมันร้อนก็เทลงเลยนะคะ น้ำมันยังไม่ร้อนร้อนรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง เมนูไข่เจียวเราวันนี้ โอ้ย ขาตั้งกล้อง ร้อนแล้วมั้งร้อนเราก็เทน้ำมันลงเลยเทไข่ลงเลยนะครับพี่น้อง เหยาะน้ำมันลงไป ใช้น้ำมันหมูนะวันนี้เราใช้น้ำมันหมู ไปเจียวเจียวไข่โอ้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  เอาให้กรอบกรอบสักหน่อยเนาะพี่น้อง กรอบแล้วมันจะไหม้หรือเปล่า คงไม่ไหม้มั้งเนาะ กรอบกรอบสักหน่อยนึง กลับด้านได้แล้วพี่น้อง ไก่เจียวเจียวไข่ของเราเมนูวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิป ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เสร็จแล้วนะ ขอบคุณค่ะ